สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำ Ford พระประแดงในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งนะคะ สวยๆ ในรุ่นรถนะคะ Next Gen Ranger 4 ประตู XLS ค่ะ รุ่นนี้มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้า และแรงบิด 405 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่าย 879,000 บาทนั่นเอง เดี๋ยวเก่งกี้พาชมรอบคันเลยค่ะ วันนี้ที่พามานะคะ ตัวรถเป็นสีดำนะคะ เพิ่มเติมค่ะ วันนี้จะเป็นตัวกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นั่นเองสำหรับตัวอักษรค่ะ FORD วันนี้นะคะ เพิ่มมิตินิดนึงค่ะ ตัดด้วยสีดำเงานะคะสำหรับตัวอักษร พี่ๆท่านใดต้องการเปลี่ยนสีตัวอักษรสามารถแจ้งเพิ่มเติมได้เลย ไฟ LED ค่ะ 3 จุดที่กระจังหน้ามีมาให้แบบนี้เลยสำหรับไฟหน้ารุ่นนี้ค่ะเป็น LED Multi Reflector จากโรงงานเลยมาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟ Daytime Running Light ตัว C Cam แสงสีขาว เสริมความโดดเด่นค่ะ ติดชิ้นงานเป็นตัวครอบไฟหน้านะคะ ชิ้นงานเป็นสีดำด้านนั่นเองสำหรับรุ่น XLS ค่ะ กันชนหน้าพร้อมทั้งชายกันชนค่ะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกจากโรงงานด้วยนะคะ ตัดด้วยขอบโครเมียมแบบนี้สำหรับด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะ ด้านข้างตัวรถค่ะ เสริมความหล่อนะคะ ด้วยการติดชิ้นงานค่ะ เป็นตัว ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ แบบเรียบไม่มีหมุดเนาะแต่ยังไงซะไม่ว่ามีหมุดหรือไม่มีหมุดไม่ได้เจาะตัวรถเลยค่ะ ตัวนี้ติดอย่างแน่นหนาเลยไม่หลุดแน่นอนสำหรับล้อค่ะ วันนี้เลือกเปลี่ยนเป็นแม็กนะคะ ขนาดรอบวง 18 นิ้ว เป็นมาเวลหน้าดำตัดด้วย milling สีม่วงนะคะจับคู่กับยาง AT วันนี้ซีรีส์ยางค่ะ 265 60 R18 ค่ะ แล้วก็แก้มข้างค่ะ ตัดด้วยโครเมียมนะคะพี่ๆแล้วก็มีครีบระบายความร้อนกระจกมองข้างนะคะ ก็สีดำเงาสีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างสำหรับด้านบนราวหลังคาค่ะ เป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะสำหรับรุ่นนี้ไม่ได้มีมาจากโรงงานนะคะ ราวหลังคาเลือกเป็นสีดำนั่นเองสำหรับกันสาดบ้างค่ะกันสาดเลือกติดเป็นกันสาดแต่งตรงรุ่น 4 ชิ้น เวลาจอดรถกลางแดดจะได้ลดกระจกลงได้เพื่อระบายความร้อนจากห้องโดยสาร ความเข้มของฟิล์มสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ๆค่ะบานหน้ากี่เปอร์เซ็นต์รอบคันกี่เปอร์เซ็นต์แจ้งได้เลย เบ้ารองมือเปิดสีดำป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือ และยังทำให้รถนะคะ ดูมีมิติสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วย มือเปิดสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะสำหรับสติกเกอร์นะคะหล่อๆนะคะ พี่เสือนะคะอันนี้ลูกค้าก็เลือกออกแบบเอง ก็เท่แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดชอบแจ้งได้เลยค่ะ ครอบฝาถังน้ำมันจุดนี้ใช้งานบ่อยเหมาะมากๆเลยที่เป็นสีดำด้านนั่นเอง รุ่นนี้ค่ะก็จะมีตัวขอบกระบะ liner นะคะ มาจากโรงงานอยู่แล้วเนาะพร้อมกับตัว เบ้านะคะ ตัวนี้ก็สามารถถ้าต้องการติด roll bar เหล็กนะคะ เพิ่มเติมสามารถติดได้เลยนะคะ ตามจุดที่มีไว้ให้ตรงนี้ค่ะ ไม่ต้องเจาะเพิ่มเติมแล้วเนาะแล้วก็สติกเกอร์ด้านท้ายกระบะมีมาให้เลย มีบันไดเหยียบนะคะ พี่ๆขา ขึ้นท้ายกระบะให้ด้วย ไฟท้ายค่ะ อันนี้เปลี่ยนนะคะ เป็นไฟท้าย LED แบบนี้เลยค่ะ ท่านใดชอบแจ้งได้ค่ะ เสริมความโดดเด่นค่ะ ให้ดูโดดเด่นติดครอบไฟหน้าแล้วครอบไฟท้ายก็ต้องติดด้วยนะคะ ชิ้นงานเป็นสีดำด้านสำหรับฝาท้ายค่ะ ดูมีมิติโดดเด่นหล่อมากเลยนะคะสำหรับชิ้นงานค่ะ ติดเป็นครอบฝาท้าย พร้อมกับตัวอักษร FORD ซึ่งตัวอักษร FORD ก็เป็นสีดำเงานะคะ รับกันกับตัวกระจังหน้าด้านหน้าสักครู่นี้นะคะ เป็นสีดำเงาเช่นกัน เว้าโลโก้ค่ะพี่ๆค่ะ แล้วก็มีกล้องถอยหลังไฟเบรกดวงที่ 3 ปั๊มคำว่า Ranger สำหรับกันชนท้ายค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยสำหรับชายกันชนนั่นเอง พี่ๆท่านใดค่ะ ถ้าชอบนะคะสนใจรูปแบบการตกแต่งในวันนี้ค่ะ ก็สามารถส่งรูปและคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เช่นกันนะคะ หรือ ถ้าพี่ๆมีรูปแบบการตกแต่งที่ดูอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถส่งให้เก่งกี้ได้เช่นกันค่ะ ตามช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ เบอร์โทร ID Line ค่ะ สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลย และเข้าไปรับชมรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมค่ะใน YouTube นะคะ ช่องโปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ทั้ง Next Gen Ranger และ Next Gen Everest ทุกรุ่นนะคะ ได้เพิ่มเติมเลย รับชมแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เก่งกี้ไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย